สวัสดีครับพวกเราพี่เจคนกลางก็อย่าเล่นกับอนลนะครับผม
ครับผม
พูดถึง พูดถึงทีละเรื่องก่อน
ครับ
ครับ
ที่กำลังจะ on ทางช่องวันสามสิบเอ็ดเป็นไงบ้างตื่นเต้นกันไหมกับโปรเจกต์
อ่างั้นเดี๋ยวพูด
อ่า
อ่าก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับผมก็
ครับ
ทุกคนก็ได้ดูแบบ pilot หรือว่าไอ้ตัวอย่างไปพร้อมกับพี่ๆแฟนๆทุกคนเลยครับผมก็อ่า มันก็ถึงเวลาที่แบบเออเราก็ถ่ายทำกันมาค่อนข้างที่จะใช้เวลาพอสมสมควรก็สุดท้ายก็ได้ดูตัวอย่างกันแล้วนะครับก็ยังไงก็เราก็ยังแบบมีถ่ายอีก
ใช่ ใช่ครับผม
ใช่ครับก็ยังไงก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
อันพอตัวอย่างออกไปแล้วเราเราได้เห็นตัวอย่างที่มันออกมารู้สึกเป็นยังไง
จริงๆแล้ว
รู้สึกคุ้มเหนื่อยเนาะ
ใช่ครับแต่จริงๆอันนี้ยังไม่ยังไม่แบบสมบูรณ์แบบนะครับผมเพราะว่า
ใช่ครับ
ไม่ตาม
คือจริงๆเหมือนกับยังไม่ได้สมบูรณ์แบบครับผมเพราะว่าจริงๆอันนี้แค่ปล่อยมาเหมือนกับเป็นน้ำจิ้มให้พี่ๆได้ดูครับผมเพราะว่าจริงๆอย่าเล่นกับนนท์คือเหมือนกับทุกคนต่างรอกันมานานพอสมควรครับผมพอพอเราวันนี้ได้ปล่อยผมผมกับเจมส์ก็น้องๆทุกคนก็ได้ดูวันนี้ครับผมก็เลยรู้สึกว่าเออมัน มันหายเหนื่อยครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วมันยังไม่ได้ final ครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามตัวเต็มของ
ใช่ครับ
อย่าเล่นกับนนท์ด้วยนะครับผม
อย่าเล่นกับนนท์
แสดงว่าที่ดูนี่คือ pilot ที่ความแบบความแซ่บความ ความซีดมันเยอะมากเลยนะ
จริงจริงๆนี่คือแบบเกือบจะทั้งเรื่องกันนะที่เราดูอ่ะ
ใช่ ยังยังยังไม่ทั้งเรื่องแต่ว่าคือจริงๆไม่คิด
อ้าว
คนที่บอกทั้งเลยคนที่บอก
โป๊ะนะพี่เจมส์
คือจะบอกว่ายังไม่ทั้งเรื่องเพราะว่าคือจริงๆอ่ะเรายังถ่ายไม่หมดแต่ว่าเรายังมีเหมือนกับซีนที่ถ่ายที่
ไม่
อืม
อีก
แต่นี่
อืม
มีไฮไลท์มากกว่านี้อีกครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วคือคือถ่ายไปก็ไม่คิดว่าพี่เขาจะปล่อยแรงขนาด
มีอะไรมากกว่านี้
ขนาดนี้ใช
นี้ใช่แต่ว่าจริ่งๆมันยังไม่ยังไม่ถึงที่สุดใช่ครับผมก็
มีแรงกว่านี้ อ๋อ
ตื่นเต้นตื่นเต้นไหมอ่ะเพราะเหมือนมันรอมีคนรอคอยเรื่องนี้มานานมาก
ผมตื่นเต้นมากคือตอนที่อยู่หลัง stage ก็คือกอดกันแน่นมากเพราะว่า คือเรารู้สึกแบบเราอะดีใจมากคือนี่ยังพูดกับพี่เน็ตอยู่เลยว่าแบบเออมันมาถึงแล้วนะวันวันนี้อะไรเงี้ย
อืม ใช่มันเหมือนกับวันนี้ที่รอคอยครับ
วันนี้ที่รอคอยประมาณนั้นครับผม
ใช่ผมก็หวังว่าจะได้ดูกันเร็วๆนี้นะครับผม
จริงๆของเรามันยังมีกังวลอะไรบ้างพอมันถ่ายจบแล้วยังมีความกังวลอะไรอีกไหม
อ๋อถ้าตอนนี้ก็น่าจะเป็นการทำงานของตัวเจมเองที่แบบว่ารู้สึกก็เราก็อยากทำมันเราอยากทำให้มันออกมาดีอะไรเงี้ยครับผมมันก็เลยแบบมีความแบบทั้งความกดดันบ้างหรือว่าความเครียดบ้างแต่ว่าพอเราเห็น ทีเซอร์ในวันนี้แล้วเรารู้สึกว่าเคมันแบบ เออมันก็ คือเรารู้สึกว่าเออเราโล่งใจแล้วเราก็ดีใจที่มันออกมาแบบนี้มากๆอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับแต่จริงๆแต่จริงๆยังไม่หมดนะครับเพราะเพราะว่าเหมือนพวกเรายังมีเหมือนกับ คิวถ่ายของยาเล่นกันนนต่อครับผมก็เลยรู้สึกว่าเรายังต้องเหมือนกับ keep keep character แล้วก็เหมือนกับทำให้มันดีที่สุดไปเรื่อยๆครับผมใช่
ประมาณนั้นนะครับ
ไอ้ความกดดันที่มันมีมันมัน
มัน
มัน
ในเมื่อในเมื่อในในเมื่อหน้าที่ของเรามันจบไปแล้วมันมัน
มันลดลงบ้างไหม
โอ้พอเห็นตัวทีเซอร์ปล่อยออกมาดีขนาดนี้ผมก็มีความกดดันเพิ่มขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าเรารู้สึกว่าคิวที่เหลือเราก็อยากแบบจะทำให้มันดีมากกว่านี้อะไรเงี้ยครับ
อืม ใช่ครับผม
ใส่ให้สุดใช่ไหม
ไอ้นะครับ
ใส่ให้สุดเลย
โอ้โห
ก็จะพยายามให้เต็มที่ที่สุดเลยครับผมเพราะว่าจริงๆเดี๋ยวจะมีคิวไป
ใช่ครับ
ไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ spoil แล้ว
อืม เนี่ยเรา spoil นะ
ก็
อ่ะครับผมพี่พี่เจคนคนกลางเป็นไงบ้าง
ไปไม่ก็คือไปบางที่ที่เหมือนกับสำคัญเหมือน
อืม
อ่า
กันครับผมใช่เพราะว่าจริงๆก็ก็ฝ่ายตามนะครับ
เริ่มละ
เริ่มแล้วพี่พอแล้วดีกว่านะ
พอแล้วครับพอแล้ว โอเค
รู้แล้ว
ยังยังไม่รู้ยังมีอีกอีก
ยังไม่รู้
โอเค
แต่นะเราดูเลิ่กลั่กมากเลยนะ
ก็เลิกเล่าเพราะเพราะสามคนนี้แหละครับ
เอ้า
ผมก็มองอยู่เอ๊ะคุณจะพูดอะไรโอเคครับผมก็
ไม่ครับผมใช่ครับ
เออ
ทำนองนั้นนะครับ
มาไปถึงที่เจ็ดคนกลางบ้าง
อ่ะพี่เจคนกลาง
มามาคิว
จะเป็นโปร
ครับ
พี่เจคนกลาง
เจกต์ต่อจาก
เอออย่าเล่นกับมันนนท์ครับ
การนนท์
ใช
มันมันมีเวลา
ที่กำลังจะออกช่
่
น้อยในการที่จะมาเตรียมตัวใช่ไหม
องวันสามสิบเอ็ด
ครับ
เออ
มันเป็นยังไงบ้างมัน ต้องบิวกันยังไง
อ่ะอย่าง อย่างของผมอ่ะมีถ่ายกับอย่าเล่นกับอนนท์ไปก็ค่อนข้างหลายคิวเหมือนกันครับเพราะว่าเป็นเป็นเป็นแก๊งเพื่อนเป็นแก๊งเพื่อนในออฟฟิศกันครับก็ ถามว่ามีเวลาเตรียมตัวเยอะไหมก็ อาจจะยังไม่ได้เยอะมากครับเพราะเราต้อง รีบถ่ายของอย่าเล่นกับอนนท์ด้วยอะไรเงี้ย แต่การที่เราถ่ายของอนนท์อะทำให้เรา เราซึมซับหรือว่าได้ข้อมูลในการแบบถ่ายแต่ละครั้งแต่ละครั้งแบบ แบบทุกวันเลยอะไรเงี้ยฮะก็ทำให้เราแบบเริ่มซึมซับซึมซับซึมซับเรื่อยๆส่วนไพ pilot ที่ทุกคนเห็นนะครับเป็นแบบเป็นเพิ่งถ่ายแบบไม่ไม่นานเลยฮะ
ประมาณโอ้โหประมาณสองสามวันนี้เอง
ใช่แป๊บแป๊บ
เออ
ใช่ครับผม
เดียว
แป๊บเดียวมากแล้วก็เพิ่งจะตัดเสร็จ final เมื่อ ก่อนขึ้นก่อนแบบก่อนขึ้นเวทีเลยอะไรเงี้ยฮะก็แต่พอเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย ดีมากแบบแบบ
อืมดีจริง
มันมันเหมือนเป็นแก๊งแบบอยู่ด้วยกันแล้วแบบมันมันน่ารักมันมันมันเป็น
ใช่
feel แบบ energy ที่แบบ comedy ที่แบบน่าดูอะฮะผม เพราะว่าตอนตอนที่ผมเล่นอะหรือว่าแสดงผมก็ โฟกัสแต่อยู่กับนั้นหรือว่าแบบทำโดยที่แบบไม่รู้ว่ามันจะออกเป็นเป็นยังไงแต่ว่าวันเนี้ยเห็นแล้วแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยดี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 อะไรเงี้ยเออ
ดีจริงดีจริง
แต่
ดีดี
ดีจริง
แต่ดีจริงเพราะเหมือนกับมันคนละ
ดีดีดี ใช่
feel เนาะ
ใช่เหมือนเหมือนเขาอยากเล่นครับนนท์ก็เป็นอีกอีก
คนละ feel
mood หนึ่งอีก feel หนึ่งอีกอารมณ์หนึ่งส่วนพี่เจตคนกลางก็เป็นแบบอารมณ์แบบบวกที่แบบ
อ๋อใช่ผมอะ
ความสุขแบบดูแล้วแบบ happy แน่ๆฮะทุกคน
แสดงว่า
ครับ
พี่เจตก็จะเป็นทาง comedy
ใช่ครับ
ใช่ครับเป็น love comedy
ใช่ครับผม
อานนท์ก็จะเป็นแบบ
love
ดราม่า
เริ่มดรา
drama
อืม
ม่าแบบห่นัก
ใช
อืม
แล้วอย่างในของเราด้วยด้วยตัวละครช่วงอายุมันห่างกันมันจะต้องยังไงบ้างเพราะก่อนหน้านี้เล่นเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
อืม ครับ
เออเป็นยังไงบ้าง
ก็อ่ะให้ให้ให้หมายคุณ
ครับผมก็จริงๆผมผมตัวผมเองก็มีการอ่านนิยายก็ศึกษา
อืม
ก็ศึกษาตัวละครจากในนิยาย ตอนนี้ก็อ่านเกือบจบแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับก็เราก็ศึกษามาเรื่อยๆแต่ ในส่วนของการการการถ่ายทำผมก็ยังเข้าประมาณสอง
ถ่ายทำ
สองคิวอยู่เลยก็รู้สึกว่าตัวเองก็ยังมีเรื่องที่ยังต้องปรับอีกเยอะพอสมควรครับผมก็ เราก็ต้องรอแบบ เวิร์กช็อปไปเรื่อยๆครับผมเพราะว่าตอนนี้เราเวิร์กช็อปก็อาจจะยังไม่มากพอครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็มี เรื่องอย่าเล่นกับอนนท์ก่อนครับผมก็ตอนนี้ก็อาจจะโฟกัสไปเรื่องเรื่องอย่าเล่นกับอนนท์ก่อนครับผม
อ่ะแล้วในส่วนของเรามันถ่ายไปเยอะหรือยัง
อ๋อ
พี่เจตอ่ะ
ก็ จริงๆมี
ของพี่เจตมีถ่าย
มีมีแค่ถ่ายที่ตัว pilot ที่เปิดไปเมื่อกี้ครับผม
แต่ยังไม่ได้ถ่ายใน part ของเราเต็มๆ
ใช่เพราะว่า
ยังยังไม่ได้ถ่ายครับผม
อืมเพราะ part พี่เจตจะถ่ายในปีหน้าครับเป็นเป็นของช่วงปีหน้าแหละแล้วก็ on air ปีหน้าครับ
เออมันกดดันไหมเพราะว่ามันเลื่อนไปกับ
ครับ
timing เดิมอีก
ถามว่ากดดันไหมอยู่ที่ว่าอยู่ที่ว่าการวาง การวาง จัดเวลาของตัวเราเองครับเพราะว่าตอนนี้เราต้องทำงานด้วยออกอีเวนต์ด้วยแล้วก็ มีหลายเรื่องด้วยส่วนมากก็ต้องอยู่ที่การจัดเวลา เยอะๆเลยเพราะว่าเราทำงานทุกวันแล้วก็มีเรียนด้วยอะไรเงี้ยฮะก็ ก็อย่างสองคนนี้ก็หนักพอสมควรทุกคนหนักหมดเลยฮะในบ้านครับ
ใช่
ใน part ใน part เคมีของเราก็ต้องแบบว่ามาปรับจูนเพราะว่าจากจากเพื่อนเนาะอันนี้มาเป็นแบบเอ้ยเราเป็น
จากเพื่อน
รุ่นพี่เนี่ยที่ทำงานกับนักศึกษา
รุ่นพี่นี่ก็ไปเป็น น้อง
อืม
ฝึกงาน
ฝึกงาน
ครับก็จะมีเรื่อง character ครับเพราะว่าคนนี้ก็เป็นรุ่นน้องนักศึกษาฝึกงานเลยฮะซึ่งโค้ชเอ่อพี่ชีวินเขาก็มีวิธีการทำที่แบบเขามีการจูนหน้าเซตหรือว่าทำให้แบบเวลาถ้าเกิดเราจูนแบบเนี้ยเราเข้าบทปุ๊บมันก็จะเป็นแบบ
ใช่ครับผม
mood อารมณ์แบบนั้นออกไปซึ่งเขาก็จะมีวิธีการในการแบบทำซีนนั้นออกมาของพี่ชีวินนะฮะ แล้วก็
แต่พี่ถือให้มันสับ
อืม
<laughs>
พูดต่อพูดต่อ
ครับก็นั่นแหละครับพี่จีวินเขาก็มีวิวิธีของเขาเพราะว่าเออเอาจริงๆเวลาเวิร์กช็อปยังยังยังไม่ค่อยมีเลยครับเพราะว่าเราทำงานกันเยอะมากจริงๆครับ
มันจะต้องทำการบ้านหนักขึ้นไหมเพราะเวลาของเราสองคนที่จะต้องเรียนรู้กับบท
ในการทำในการทำเข้าใจกับบท
ก็ต้องทำการบ้านอีก
อืม ทำการบ้านอีกครับ
อีกก็ก็ต้องทำการบ้านเรื่อยๆครับผม
ใช่เพราะส่วนมากถ้าเกิดมันยังไม่ใช่พี่ชีเขาก็จะแบบอันนี้ไม่ใช่เล่นใหม่เล่นใหม่เรื่อยๆครับถ่ายแบบบางวันถ่ายไม่ทันก็ถ่ายต่อฮะ
ไม่ ใช่มันก็จะแบบว่ามีเอ่อมีพี่ acting coach หรือว่ามีพี่เขียนบทอะคอยที่จะบอกเหตุการณ์หรือว่าคอยบีบให้มันลงไปลึกมากกว่าเดิมเพื่อที่จะให้แบบเราถ่ายทอดตัวละครได้แบบมีแบบรสชาติมากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ
ตัวละครทั้งสี่มันเป็นตัวละครที่เชื่อมกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าเวลาที่เราต้องมาอยู่เชื่อมกันมันมันน้อยกว่าปกติใช่ไหม
ใช่ครับผม
ใช่
อืม
ก็ก็ก็
จริงๆด้วยความที่เราเราสี่คนมีเข้ามาพร้อมกันใช่ไหมครับผม
ปกตินะ
<laughs> เข้ามาพร้อมกันใช่ไหมครับเราก็เลยรู้สึกว่าเราสี่คนอ่ะสนิทกันอยู่แล้วในระดับหนึ่งแล้วทีนี้พอได้ได้รู้ว่ามาเล่นคู่กันสี่คนอีกก็เลยรู้สึกว่าแบบมันปรับไม่ไม่ยากแต่ว่า
ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่าเหมือนกับทำยังไงให้มันดูเหมือนกับเป็นธรรมชาติมากอย่างเงี้ยครับผมใช่
ใช่ครับ
ไม่ยากนะครับกับกับคิงกับเจดครับไม่ไม่ยากเลยฮะ
ให้ ใช่กับคิงกับเจก็คือแบบ ก็ก็คือตีกันเหมือนเหมือนอยู่ใน
นี่คือชีวิตจริงเลย
ใช่ชีวิตจริงเลยฮะ
ซีรีส์นั่นแหละครับผม
คือชีวิตจริงก็ตีกันเหรอ
ชีวิตจริงก็ตีกันแบบนี้
ใช่ครับ
ใช
เลย
อยู่เฉยๆเขาก็ตีครับผม
่
แต่เอ๊ะแล้วคนนี้ก็จะเป็นห้ามเหมือนกันครับผม
จริงเหรอ
อ่า
ใช่ครับ
เหมือนชีวิตจริงเลย
พี่เจก็ยังเป็นคนกลาง
ใช่แล้วพี่พี่เจก็เป็นเหมือนพี่เจก็คือตรงที่ว่าเอ้ยน้องไม้
อยู่อยู่แล้ว
น้องไม้ก็จะเป็นคนนิ่งๆก็คือไม่ ไม่ว่าอะไรครับผมก็มันก็เลยรู้สึกว่าแบบมันปรับได้ง่ายกว่าที่คิดครับผม
ใช่ฮะ มัน ใช่
คือด้วยความที่
จริงๆตอนจริงๆตอนนี้มันมันต้องไป continue เรื่องใครก่อนนะไปตามเก็บเรื่องใครเก็บเรื่องเรา
ตามเกี่ยว
จริงๆ
สี่
เอ่อ
ต้อง
เดี๋ยวได้การนอนก่อน
อย่าเล่นกับอนนท์
อยากเล่นกับนนท์
ใช่ครับผม
ก่อน
ก่อนใช่
ใช่ไหม
ใช่
พี่เจ
ครับ
อืม
ตเก็บ
ครับผม
ผม
ตรงนี้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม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 ในซีนของอย่าเล่นกับอนนท์มีมีเยอะมากกว่าไมค์ฮะก็เลยแบบตามเก็บไปน่าจะเกือบหมดแล้วเหลือเหลือไม่กี่คิวฮะ
อ๋อ
ใช่แต่
เบลอละ
อืม
แต่แต่ว่าเรื่องเนื้อเรื่องก็ฝากให้ติดตามกันดีกว่าครับผมเพราะว่าจริงๆก็คือมันมันมีมันเหมือนกับมีสลับกันบ้างก็เลย
อืม
ต้องต้องติดตามว่าเนื้อเรื่องของพี่เจจะเป็นยังไงครับผม
อืม
ใช่ครับ
แสดงว่ามันจำเป็นต้องฉายติดกันเลยต่อกันใช่ไหม
ใช่ครับ ก็
ก็มันก็ต้องดูแผนว่าในปีหน้าเขาจะวางกันแบบไหนครับผมใช่
อัน
ใช่ครับผม
เพราะว่าตอนนี้ก็แบบว่าเรารู้แค่ตัว line up แต่ก็ยังไม่ได้รู้ว่าแบบเออจะต้องฉายวันไหนหรือว่าเดือนไหนอะไรประมาณนี้ฮะใช่ฮะ
ใช่ครับผม
อ่ะสุดท้ายฝากแฟนๆที่เขาตั้งตารอแต่
ตั้งตารอ
timing ที่มันเลื่อน
ของเรื่องนี้
อ่ะอย่าเล่น
อ่ะ
อืม
การนนท์ก่อน
ตอนนี้ความกดดันยิ่งเยอะขึ้นแล้วนะ
ได้ครับผม
เพราะเขาบอกแล้วว่า เออมันต้องมาแล้วนะ
อ
อ๋อ
ครับ
ืม
ครับผมก็ยังไงก็ขอฝากติดตามอย่าเล่นกับอนลด้วยนะครับผมก็ขอฝากตัวละครคิงของเอื้อเนาะที่แบบเป็นตัวหลักของในเรื่องนี้เอ้ย
คิงของเอื้อคิงของเอื้อ
คิงกับเอื้อผู้ผิด
อ๋อคิงกับเอื้อ
นั่นแหละครับผมก็ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ
ครับผมก็จริงๆอ่ะอยากจะฝากชาวออฟฟิศของพวกเรานะครับไม่ใช่มีแค่สี่คนนะครับผมแต่ว่าจะมีพี่ๆพี่บุโกะพี่เหมือนกับคนออฟฟิศอีกมากมายครับผมจริงๆไม่อยากพูดเยอะเพราะเดี๋ยวกลัวโดนว่า
อืม
spoil ครับผมเพราะว่าจริงๆจะบอกว่าไม่ได้มีแค่พวกเราสี่คนแน่นอนครับผม
ใช่ครับ
ครับเนี่ยก็ขอฝากติดตามพี่เจตคนกลางแล้วก็อย่าเล่นกับอนลด้วยนะครับวันนี้ก็น่าใกล้หมดเวลาแล้วครับ
ใกล้หมดเวลา
โอเค เตอร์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 
โอเคครับขอบคุณครับ
<laughs> นี่พูดเองเลยครับ
นี่คือเราเราทำ
ใช่
ผมก็
โอทีเยอะ
ก็ฝากทั้งสองเรื่องนะครับพี่เจตคนกลางกับอย่าเล่นกับอนลนะครับตอนนี้ก็อย่าเล่นกับอนลก็ใกล้แล้วก็
ครับผม ใกล้แล้วครับ
อืม
ใกล้แล้วที่จะปิดกอง
อืม
ก็อยากฝากทุกคนนะครับ ก็คอยให้กำลังใจพวกเราทั้งสี่คนต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ให้กำลังใจทีมงานทุกคนนะครับผมแล้วก็นักแสดงทุกคนด้วยนะครับผม
ครับ
ครับ
เจอกันที่ช่องไหนคะ
ครับ
เจอกันที่ช่องวัน
ช่องวันคร
วันคร
ครับผม
ับ
ับ
เราจะขายช่องขอโทษที